ถ้าสมมติว่าเรากดโดยคุณหมอเนี่ยก็จะเน้นไปการรักษามากกว่านวดทั่วไปนะคะ คุณหมอก็ทำการกดจุดตรงที่เราปวดเลย คือเฟิร์นเพิ่งจะวิ่งมาค่ะ ก็เลยรู้สึกตึงที่ขาแล้วก็หลัง จริงๆการนวดทั่วไปก็ดี แต่ว่าการกดจุดทางแพทย์เนี่ยก็จะเป็นเฉพาะจุดเลย เฉพาะตรงที่เราแบบว่ามีปัญหาเลย อย่างเช่นเฟิร์นเมื่อยที่ขา คุณหมอก็จะมีก็จะจับก่อนว่าเราตึงตรงไหนเยอะที่สุด แล้วก็จะแบบค่อยๆไล่ไปทีละส่วนอะไรเงี้ย แต่ถ้านวดไทยก็คือจะนวดทั้งตัวใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าแก้ไขเฉพาะจุดที่เราแบบว่าเมื่อยเลย หรือว่าตึงเลย หรือว่าเจ็บเลย หรือว่าที่มีอาการเลยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเรากดโดยคุณหมอเนี่ยก็จะเน้นไปการรักษามากกว่านวดทั่วไปนะคะ คุณหมอก็ทำการกดจุดที่หลังที่เอวแล้วก็ที่บริเวณบ่าค่ะ ต่อด้วยการประคบทำให้เส้นเนี่ยดีขึ้นตรงจุดเลย เหมือนบอกคุณหมอว่าเราตึงตรงไหน คุณหมอก็จะกดตรงไป ก็คือตรงที่เราปวดเลย ตรงจุดเลยอะค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ที่ Abhai Wellness นะคะ อยู่ที่ Racket Club เข้ามามีที่จอดรถเยอะเลย ก็มาดูกันได้ค่ะ คุณหมอใจดีมากๆ แล้วก็เก่งจริงค่ะ